สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมา อัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะก่อนที่จะไปติดตามผลการแข่งขันที่เชลซีครับ เอาชนะฟูแล่มไป2-0ครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดว่ามีใครลงสนามกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid นะครับ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ไปว่ากันถึง line up 11 ตัวจริงกันก่อนครับ ฝั่งของเชลซีครับ ประตูเนี่ยใช้กาเบรียลซาโลนีนาเฝ้าเสานะครับ เกมรับมีมาโลกุสโต เตียโกซิลวา บาเชียแฮมฟรี แล้วก็เบนชิเวลครับ คู่กลางเป็นเอนโซ เฟอร์นันเดสกับอังเดรซานโตส แนวรุกเนี่ยมีราฮิมเซอร์ลิง คานิชุอูเมกาแล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับ โดยที่ทางด้านของเมสันเบอร์สโตเนี่ยเป็นหน้าตัวเป้านะครับ แล้วก็เชลซีเนี่ยมาได้ 2 ประตูครับ จากเตียโกซิลวาครับนาที 20 กับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนาที 41 นะฮะ ส่งผลให้สุดท้ายเชลซีก็สามารถคว้าแชมป์ในรายการซัมเมอร์ซีรีส์ไปครองได้นะครับ ส่วนข่าวที่น่าสนใจก็มีหลายเรื่องนะครับ ก็ เริ่มกันที่บาริโซ โปเชติโน่ครับ พูดถึงคานิชุอูเมกาครับ ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นได้ทั้งหมายเลข 10 และหมายเลข 8 เขามีความสามารถมากๆครับ มีคุณภาพที่ดีมากๆ ในรูปแบบของเราครับ เขาสามารถใช้พื้นที่ต่างๆ ในสนามได้ดีนะฮะ ขณะเดียวกันครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูพูดถึงเกมปรีซีซั่นก่อนเริ่มฤดูกาลครับ เขาบอกว่าเราต้องการชนะทุกเกมครับ และวันนี้เราทำเกมได้อย่างยอดเยี่ยม เรามีความสุขครับ เราลองบางตำแหน่งในช่วงปรีซีซั่นเราต้องการลองทุกอย่างครับ ผมลอง 3 ตำแหน่ง หลังจากนั้นมาเราจะมาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันดีสำหรับความมั่นใจครับ เราทำปรีซีซั่นได้ยอดเยี่ยม เราต้องการชนะใน 3 เกมสุดท้ายกับดอร์ทมุนด์หลังจากนั้นเราก็พร้อมสำหรับฤดูกาลนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูฮะเกมสุดท้ายนะฮะจะเจอกับดอร์ทมุนด์จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือเปล่านะครับ ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้ครับมีรายงานจากโรมาโน่ครับบอกว่าหลังจากปิดดีลกับเลสลี่อูโกชุกูเชลซีจะหันไปเน้นการเจรจากับเอลเยวาฮีอีกครั้งครับ การเจรจาจะดำเนินต่อไปเพื่อที่จะตกลงเงื่อนไขกับมงปริเยให้ได้ จากนั้นจะปล่อยยืมวาฮีไปที่สตาร์บุกขณะเดียวกันเชลซีรู้ว่ามีอีก2สโมสรที่ให้ความสนใจวาฮีเช่นกันนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยเดียเลติกบอกว่าอูโกชุกวูเนี่ยกำลังเดินทางไปสหรัฐครับเพื่อเข้าร่วมทีมเชลซีเขาจะได้รับการประเมินโดยมาริโซ โปเชตติโนว่าจะปล่อยยืมตัวไปสตาร์บุกหรือไม่นะครับ ขณะเดียวกันครับก็เมื่อเช้าที่ผ่านมานิซ่าคินเซล่ารายงานบอกว่าโปเชตติโนเนี่ยยืนยันว่าอูโกชุกวูเนี่ยจะถูกปล่อยยืมตัวนะครับ นอกจากนี้ครับเมื่อช่วงสักประมาณ 3-4 ทุ่มบ้านเราเมื่อวานนี้ดันแคนคาสเซิลครับรายงานบอกว่าเชลซีกำลังพยายามเจรจาตกลงที่จะดึงตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้มาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งเรคคอร์ดเนี่ยเขาก็รายงานคล้ายกันครับบอกว่าทางฝั่งของเชลซีเนี่ยต้องการเจรจาดีลเงินสดพร้อมกับแนบนักเตะครับเพื่อดึงตัวเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ส่วนข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ครับเกิดขึ้นหลังจากที่ผมลงจากไลฟ์แล้วเนี่ยโอ้มาเฉยเลยครับเป็น breaking news ก็คือเชลซีเนี่ยตกลงกับโมนาโกในการเซ็นสัญญากับอักเซล ดิซาซี่ครับกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสมาร่วมทีมด้วยค่าตัว38ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งโรมาโน่ก็รายงานเป็น Here we go ครับบอกว่าดิซาซี่เนี่ยก็ได้ย้ายมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วน RMC Sport ครับบอกว่าดิซาซี่เนี่ยบรรลุข้อตกลงกับเชลซีครับโดยจะเซ็นสัญญา5ปีแล้วก็ขยายสัญญาได้อีก1ปีนะครับ ซึ่งฝั่งของนิซ่าคินเซล่าเนี่ยก็รายงานบอกว่ามีรายงานว่าทั้งแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยจับตามองดิซาซี่นะครับก่อนที่เชลซีจะเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาร์เซนอลครับแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่เต็มใจที่จะจ่ายในราคาที่โมนาโกต้องการนะครับ ส่วนฝั่งของเลียมทูมี่จาก The Athletic ครับบอกว่าการเข้ามาของดิซาซี่เนี่ยทำให้มีผลกระทบต่อเทรโวชาโลบานะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยชาโลบาก็เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บพอดีเลยนะฮะโอ้โหโชคร้ายสุดๆนะฮะ ส่วนยาคอบซินเบิร์กครับบอกว่าเชลซียังคงสนใจที่จะเซ็นสัญญากับกองหน้าเพื่อแข่งขันกับนิโคลัสแจ็กสันครับและก็ได้สอบถามเบื้องต้นเกี่ยวกับเป้าหมายหลักแล้วนะฮะรอดูฮะไอ้เป้าหมายหลักที่ว่าเนี่ยจะเป็นใครนะฮะ นอกจากนี้ครับช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้นะทันกิสซิ่งครับ สื่อของเชลซีเนี่ยรายงานบอกว่าเชลซีได้ตัดสินใจเลือกโรเบิร์ตซานเชสเป็นเป้าหมายครับโดยจะเข้ามาแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับเกป้าในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ซึ่งปาร์เกอร์เทอร์เนอร์จาก Daily Express เนี่ยก็ตีไว้เป็นลือเหมือนกันนะฮะก็รายงานบอกว่าเชลซีจะเดินหน้าคว้าตัวโรเบิร์ตซานเชสครับโดยทางเบนโรเบิร์ตโค้ชผู้รักษาประตูของเชลซีเนี่ยยกย่องโรเบิร์ตซานเชสครับแล้วก็กระตือรือร้นที่จะกลับมาร่วมงานกับโรเบิร์ตซานเชสอีกครั้งในขณะที่ไบรตันเนี่ยก็พร้อมที่จะเปิดรับข้อเสนอนะครับก็ปีที่แล้วนี่มีช่วงหนึ่งไม่ได้เล่นนะฮะหายจากทีมไปเลยเพราะว่ามีปัญหากับโรเบโตเดซาบี้ฮะ ขณะเดียวกันครับเดลี่เมลก็รายงานคล้ายกันครับบอกว่าเชลซีเนี่ยขยับตัวแล้วครับในดีลของโรเบิร์ตซานเชสหลังจากต้องการเสริมทัพในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ขณะที่ 90 Mins ครับอันนี้ตีไว้เป็นลือได้เลยครับบอกว่าเชลซีมั่นใจว่าจะคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่มาจากคริสตัลพาเลสได้ นอกจากนี้ Daily Express ครับยังบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการคว้าตัวโมเมดคูดูสมาร่วมทีมโดยนักเตะก็กำลังเป็นข่าวกับเชลซีในเวลานี้ ส่วน The Secret Scout ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยเอาชนะไบรตันในการเซ็นสัญญากับโอลี่แฮร์ริสันครับดาวรุ่งวัย 16 ปีจากนิวคาสเซิลมาร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้นี่คือข่าวทั้งหมดฮะที่เกิดขึ้นใน รอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็เรียบร้อยฮะสำหรับทางฝั่งของเชลซีกับซัมเมอร์ซีรีส์เก็บ3คะแนนได้แล้วก็เป็นแชมป์เพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรครับกับในส่วนของชัยชนะแล้วก็ฟอร์มการเล่นช่วง pre-season ขออภัยนะฮะที่ไม่ได้ไลฟ์นะครับเพราะว่าร่างกายไม่ไหวจริงๆแต่เดี๋ยวมีโอกาสจะกลับมาไลฟ์หลังเกมเชลซีฟูแล่มอย่างแน่นอนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยส่วนใครมีความเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับดิซาซี่อย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้ครับ ก็วันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ